สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง extra bonus อีกแล้วนะคะ คือได้ extra bonus มารอบแรกก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง คราวนี้ก็เลยไปศึกษาหาความรู้มาจากบ้านแดงบ้านบ้านเราด้วย แล้วก็หลายข้อมูลนะคะ ก็คือเขาบอกว่ามีต้องทำแบบนี้นะคะ คือสมมุติว่าเขากำหนดระยะเวลาให้ เจ็ด วัน เราได้ แปด เหรียญ ยอดการเข้าถึง สาม new post ที่ สามพันเก้าร้อย อ่ะตั้งแต่ที่เรากดรับเครื่องมือโบนัส extra นะคะ นับจากวันแรกเราโพสต์ไป สาม รูปภาพหรือว่ารูปภาพไหนก็ได้ที่เราโพสต์ที่มียอดการเข้าถึง สาม รูปที่ สามพันเก้าร้อย ก็คือว่า สาม รูปก็คือถ้าแบ่งได้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย วิวหรือการเข้าถึงต่อ หนึ่ง รูป mission ของคุณถึงจะ complete นะคะ ก็คือสมมุติว่าแอนได้ แปด เหรียญ เจ็ด วันด้วยยอดวิว สามพันเก้าร้อย สามโพสต์รูปภาพของแอนจะต้องได้โพสต์ละ หนึ่งพันสามร้อย วิว ถึงจะเข้าเกณฑ์ Extra Bonus ที่เขากำหนดมาให้ ซึ่งวิธีการที่จะทำให้รูปภาพของเรานะคะอ่าได้ยอดวิวถึงขนาดนั้นก็คือ หนึ่ง ปักหมุด ปักหมุดไว้บนสุดเลย พอครบ หนึ่งพันสามร้อย ก็ปักหมุดรูปภาพใหม่ที่เราอยากจะอ่าให้ challenge ให้ได้ตามตามที่ Extra Bonus เขากำหนดมา วิธีที่ สอง ก็คือการแชร์ แชร์ไปในกลุ่ม หรือแชร์ไปที่ story ของเราเอง ซึ่งแชร์ในกลุ่มก็ไม่แนะนำให้แชร์บ่อยนะคะ เพราะว่าโดนบล็อกแชร์เรียบร้อยแล้ว ก็คือแชร์แบบอ่าเว้นระยะเวลาแชร์ไปต่างกลุ่ม แชร์แบบเว้นระยะเวลาห่างอะค่ะ ถ้าแชร์แบบแบบทีๆหรือว่าแชร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะอาจจะโดนร้องเรียนจากกลุ่มได้ผิดนโยบายของ Facebook ของกลุ่มนะคะสามก็ตอบคอมเมนต์ใต้รูปภาพที่เราปักหมุดหรือรูปภาพที่เราอยากให้ได้ยอดวิวเยอะๆ เพราะว่ามันจะช่วยให้ให้ให้คนอื่นมองเห็น เพราะว่ามีการปฏิสัมพันธ์ตลอดเวลานะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ